สวัสดีค่ะ ฟางณัฐวรรณนะคะ จากช่อง Lady Fang แดน มาเป็นกล่องแบบนี้ยังไม่แกะแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิป Unbox นะคะ ซึ่งเป็นคลิปแรกของช่อง YouTube ฟางเลยนะคะ ประเดิมด้วยกล่องใหญ่แบบนี้เลยนะทุกคน สินค้าด้านในก็คงไม่ต้องบอกนะคะว่าเป็นอะไรเนาะ ก็คือนี่เป็นเก้าอี้นะคะ เหตุผลที่เป็นเก้าอี้ก็เพราะว่าฟางอะอยากได้มุมทำงาน จะเป็นพวกแบบ อะไรอะ งานกราฟิกงานรับรีวิวอะไรเงี้ยก็คือส่วนมากของคือไม่ใช่ส่วนมากสิปกติเลยก็คือจะทำงานอยู่ที่บ้านซึ่งก่อนหน้านี้ฟางมีอยู่แล้วโต๊ะทำงานแล้วก็มีเก้าอี้ gaming อยู่ด้วยแต่ว่าด้วยอารมณ์ด้วยอายุอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วแบบนั้นอะไรงี้เนาะก็เลยให้น้องไปนะคะแล้วตอนนี้ก็คืออยากได้มุมทำงานใหม่แต่เอาแบบสไตล์แบบน่ารักน่ารักมินิมอลอะไรนิดนึงนะคะตอนแรกอะฟางกะว่าจะรอมา unbox พร้อมกับ โต๊ะนะคะแต่ว่าโต๊ะอะทางร้านเขาเพิ่งส่งมาแต่เก้าอี้มาถึงวันนี้แล้วแล้วด้วยความที่ตื่นเต้นก็เลยขอเปิดกล่องเก้าอี้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวโต๊ะตามมาเนี่ยจะมา ที่หลังนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะฟางได้มานะคะจากร้าน Wood Panda นะเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยก็คือฟางสั่งซื้อมาจาก Shopee นะคะแอปส้มเลยถ้าเดี๋ยวใครดูแล้วแบบชอบสนใจนะคะก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวฟางแปะพิกัดร้านไว้ให้ค่ะเดี๋ยวถ้าเผลอแบบว่านั่งมุมไหนเผลอเห็นด้านในเนี่ยคือไม่ต้องตกใจนะทุกคนกระโปรงตัวนี้มันมีซับในอยู่นะไม่ใช่กกน.ฟางอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง โอ้ย สีที่ฟางสั่งมานะคะจะเป็นสีเทานะคะฟางเลือกตัวเลือกเกรย์ซึ่งมันจะมีสีดำนะคะทุกคนแล้วก็สีดำขาวแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเทาขาวเดี๋ยวมาดูข้างในเนาะว่ามีอะไรบ้าง เอาที่ตัวแรกเลย มีนี่ขานะคะเป็นอันนี้ก็คือเป็นล้อนะเป็นล้อก็ตามภาพเลยนะคะเพียงแค่ของฟางเนี่ยไม่มีพนักพิงเพราะส่วนตัวเนี่ยฟางไม่ชอบแบบว่านั่งแล้วก็พิงหัวเพราะด้วยความสูงของเรามันก็แบบไม่ถึงอยู่แล้วอะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวพนักพิงนะคะจะเป็นตะแกรงแบบนี้เลยระบายอากาศได้ดีเวลาที่แบบเรานั่งนานๆหรือว่าร้อนๆอะไรเงี้ยเหงื่อจะได้ไม่อับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งนะคะใหญ่เนาะ ตอนแรกมันคิดว่าจะมาแบบตัวเล็กกว่านี้นะ ส่วนอันนี้ก็คืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็จะมีพวกน็อตพวกล้ออะไรอย่างนี้เนาะขาต่อมาให้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าผู้หญิงคนเดียวอย่างฟางเนี่ยจะต่อได้ไหม แต่ฟางคิดว่าไม่น่ารอด ฟางต่อเองไม่น่าจะได้ น่าจะต้องขอช่วยแฟนแน่นอนเลยนะคะ ต่อไปก็คืออะไรอะเนี่ย คืออะไรทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้ อ๋อ ปรับระดับขึ้นลงได้ อันนี้คือตัวปรับระดับขึ้นลงนะครับ มีอะไรอีก แล้วก็อะไรอะ หน้าตาแบบนี้ ที่วางแขนนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ หมดแล้ว ทีนี้เราก็มาดูวิธีต่อกันนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้คู่มือมาด้วย เขาจะบอกวิธีการต่อมานะคะ ก็คือให้เอาล้อเนี่ยใส่ไปในฐานล้อก่อน แล้วต่อตัวบนอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เนี่ย ก็ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าทำได้ไหม เดี๋ยวให้ดูวิธีต่อ ขยายมาแบบชัดเลยนะคะ ดูถุงอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีพวกน็อตแบ่งมาให้แบบนี้เลยทุกคน อันนี้ก็คือแบบถือว่าดีนะ ดีมาก เพราะปกติอะจะผสมมาเลย แล้วก็พอเราดูคู่มือปุ๊บเป็นตัวนู้นตัวนี้คือต้องมานั่งเทียบนั่งเดาเองนะว่าตัวนี้คือน็อตตัวไหนตัวไหน แต่อันนี้คือเขาแยกมาให้เลยทุกคน แบบนี้เลย แล้วก็ล้อ โอเค สี่ล้อครบ นี่ก็คือขาต่อ อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันก่อนนะคะ ที่ฐานล้อก่อนเลยเนาะ ฐานล้อมาก่อน อย่างนี้เอาละค่ะ และนี่ก็คือเก้าอี้นะคะ ต่อสำเร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลย อุ้ยหลุดเฟรม <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นที่วางแขนนะคะ แบบนี้นะ สามารถยกขึ้นได้ เก็บได้ ยกลงได้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่ปรับระดับ เดี๋ยวฟัง อันนี้ก็คือสูงสุดแล้วนะ เดี๋ยวปรับ นี่ เดี๋ยวจะปรับให้ต่ำลงสุดนะคะ ให้ดู อึ๊บชมก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือต่ำสุดแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่เพิ่งมาพบคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะฟางฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ฟางด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าคลิปหน้าเนี่ยฟางจะมา unbox หรือรีวิวบอกต่ออะไรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย